สนามข่าว หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับคุณฟังครับกลับมาคุยกันในช่วงที่สามของสนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับวันนี้ผมปรเมศจัดกับคุณพัฒพงษ์สำเนียงสนอนะครับแหมแฟนคุณพัฒพงษ์เยอะเยอะเลยนะฮะ
ครับ ครับ อ่านะฮะ
ทักทายเข้ามาทางไลน์
เมื่อกี้แฟนคุณปรเมศนี่พูดถึงไปทำบัตรที่เกาหลีใต้
ฮะ
นะครับขออภัยอ่านออกอากาศไม่ได้จริง
อ่า
นะฮะไม่ใช่แดจังกึม <laughs> แต่ว่าเป็นอะไรจังเลยเนี่ยอะไรนะฮะประมาณอย่างนั้นนะครับ
อ่า อ่า อ่ะ พูดถึงเรื่องนี้นะครับแหมก็นึกถึงคำคำหนึ่งซึ่งในช่วงสักสิบกว่าปียี่สิบปีที่ผ่านมาเนี่ยพูดกันเยอะพูดกันบ่อยนะครับมันเป็นคำที่ฟังแล้วดูดีมากเลยนะครับธรรมาภิบาล
ครับ ครับ โอ้โห
เขาบอกว่าปัญหาส่วนหนึ่งของบ้านเราเนี่ยนะครับคือคือมันบริหารกันแบบไม่มีธรรมาภิบาล
ครับ ครับ
ทั้งภาครัฐภาคเอกชนต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้กันหน่อยนะครับไอ้คำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับมันมีผลอย่างไรกับการบริหารนะฮะว่า
อืมรูปธรรมรูปธรรมของธรรมาภิบาลใช่ไหม
อืมนะครับไปพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ไพโรจน์
ครับ อืม
ภัทรนรากุลคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีดรไพโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณปรเมศคุณพัฒพลและท่าน
ครับ ครับ
ครับ
ผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับอาจารย์ครับคำว่าธรรมาภิบาลเนี่ยอย่างที่ผมเกริ่นไปเนี่ยก็ได้ยินกันมานานประมาณสักสิบยี่สิบปีแล้วนะครับ
ครับ
ก็มีการพูดถึงว่ามันมีความสำคัญมากที่ทำให้การบริหารงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ย มันมันดีนะครับไม่มีการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆจริงๆแล้วความหมายของมันเนี่ยมันกว้างขวางแค่ไหนครับอาจารย์ครับ
ครับเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับก็เป็นประเด็นที่
ฮะ
เป็นหลักการที่เป็นสากลในการบริหารงานนะครับ
ฮะ
ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า governance นะครับ
ฮะ
ครับ
เราเราอาจจะมีคำอื่นๆที่เราเคยใช้กันในสังคมไทยเช่นธรรมรัฐบ้างนะครับการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีอย่างเงี้ยนะครับ
ฮะ อืม
โดยโดยความหมายเนี่ยธรรมาภิบาล หมายถึงหลักการบริหาร การปกครองหรือการกำกับดูแลนะครับ เพื่อที่จะให้การดำเนินกิจการ มันเป็นไปตาม ครรลองความถูกต้องดีงามนะครับ แล้วก็ สุดท้ายเนี่ยมันก็เอื้อเกื้อหนุนไปสู่การบรรลุเป้าหมาย
ครับ
ขององค์การว่าจะเป็นภาครัฐภาคธุรกิจนะครับ เมื่อยึดมั่นในหลักการธรรมาภิบาลเนี่ยมันก็จะเอื้ออำนวยให้นำไปสู่ความสำเร็จขององค์การที่ยั่งยืนครับ
ครับ
ครับ
อ่าแล้วในในความเกี่ยวข้องกับองค์กรนะครับมันมัน เชื่อมโยงกันยังไงครับความยั่งยืนขององค์กรกับการมีธรรมาภิบาล
คือคือถ้าเราดูหลักการบริหารที่เป็นสากลเนี่ยนะครับธรรมาภิบาลเนี่ยก็จะย้ำ ย้ำถึงเรื่องนิติธรรมนะครับ
ฮะ
ครับ
คือเราทำอะไรเนี่ยเราก็ยึดตาม กรอบของกฎหมายไม่ใช้อำนาจไปในทาง ที่เอื้อประโยชน์
ฮะ
การไม่ใช้อำนาจไปในทาง ที่ผิดพลาดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ฮะ
เรื่องของหลักอื่นๆอย่างเช่นหลักประสิทธิภาพประสิทธิผลเนี่ยนะครับการบริหารงานเนี่ยเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายโดยลดความสูญเสียนะครับ โดยการใช้ทรัพยากรให้เกิดความประหยัดต่างๆอันนี้ก็เป็นหลักการที่ที่สำคัญนะครับ
อืม
นอกจากนั้นเนี่ยความสำเร็จในการบริหารงานไม่ว่าจะเป็นของภาครัฐภาคธุรกิจก็ตามเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องอาศัยการมีส่วนร่วม
ฮะ
ครับโดยเฉพาะ งานบริการสาธารณะ งานกิจการที่จะเกี่ยวข้องกับผู้รับบริการประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับ
ฮะ
ถ้ามีการมีส่วนร่วมมีกลไกที่จะให้ กลุ่มต่างๆนะครับในทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเนี่ยก็จะยิ่งเป็นหลักประกันที่จะให้เกิดความสำเร็จนะครับ
อืม ฮะ
ส่วนหลักการอื่นๆของธรรมาภิบาลที่คิดว่ามีความสำคัญเนี่ย
ครับ
เราพูดกันมากครับเรื่องความโปร่งใส
ฮะ
อืมครับ
คือการทำอะไรที่เราเปิดเผยนะครับมีความชัดเจนไม่มีอะไรที่ไปปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยการทำงานที่โปร่งใสเนี่ย ก็จะทำให้สังคมเกิดความเชื่อมั่นเกิดความมั่นใจ มีอะไรที่คลุมเครือแล้วเกิดข้อกังขาเนี่ยนะครับ ความเชื่อถือศรัทธาเนี่ยก็จะกระทบอย่างมากเลยนะครับ
ครับ
อืม
ครับเอ๊ะ
ส่วนหลักการสำคัญอื่นๆเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าสำนึกรับผิดชอบ
ฮะ ฮะ
ครับภาษาอังกฤษก็ใช้คำว่า accountability
ฮะ
ครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันสะท้อนถึง บทบาทของผู้นำระดับสูงทุกหน่วยงาน ที่เวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยมันจะต้อง มันมีมโนธรรมสำนึกที่คิดว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ย มันเป็นไปเพื่อส่วนรวมหรือว่า
อืม
มีเพื่อประโยชน์ส่วนตนมาเกี่ยวข้องหรือว่า
ครับ
ทำอะไรแล้วเนี่ยมันอาจจะเกิดข้อบกพร่องเกิดความเสียหายเนี่ยก็ไม่ต้องรอให้คนมาเรียกร้องนะครับ
ฮะ
สำนึกเนี่ยต้องมาก่อน
อืม
ครับ
อืม
ครับ
อันนี้ก็มีหลักการมีมีหลักการหลายๆด้านแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยก็ก็ที่ได้เรียน
ครับ
ครับ
เอ๊ะอาจารย์ครับไอไอความเป็นธรรมาภิบาลหรือความมีธรรมาภิบาลในในองค์กรในส่วนของผู้นำเนี่ยมันเป็นเรื่อง เรื่องที่ เอ่อเป็นคุณสมบัติเฉพาะตัวของคนคนนั้นหมายถึงว่าเนี่ยเขาเป็นคนดีเลยมีธรรมาภิบาลหรือมันเป็นเรื่องของระบบขององค์กรที่ถูกออกแบบออกมาอาจารย์
คือคิดว่าเป็นเป็นทั้งสองส่วนนะครับคือคืออันดับแรกเนี่ยผมคิดว่าก็ขึ้นอยู่กับผู้นำนะครับ
ฮะ ครับ
ผู้นำที่มีจริยธรรมคุณธรรมธรรมาภิบาลเนี่ย
ฮะ
ก็จะไปกำกับตัดสินใจ ควบคุมดูแลในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อืม อืม
ไม่มีประโยชน์ส่วนตนเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมจริงๆนะครับ
ฮะ
อันนี้ก็เป็นในระดับของผู้นำนะครับส่วนในระดับขององค์การเนี่ยผมคิดว่าเรื่องธรรมาภิบาล มันก็ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัฒนธรรม
อืม
องค์การ วัฒนธรรมและค่านิยมนะครับ
ครับ
ที่จะทำอย่างไรที่เราจะสร้างสภาพแวดล้อมเนี่ย ให้ผู้ร่วมงานทุกคนนะครับมีแนวทางร่วมกันว่า อันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ อันนี้เป็นเรื่องของการใช้อำนาจไม่ถูกต้องแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการกำกับ ซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยผมคิดว่า เราจะมีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริหารความเสี่ยงนะครับ หรือว่าการที่ภาคธุรกิจเนี่ย เขาก็มีคณะกรรม กรรมการบรรษัทภิบาลที่จะมาคอยดูแลว่า หลายเรื่องที่เป็นประโยชน์ต่อ ผู้ถือหุ้นเขาก็จะมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับ มีคณะกรรมการมาดูแลนะครับทุกๆเรื่องเพื่อให้หลักประกันว่าผลประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับมันตกอยู่กับสังคมส่วนรวมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็คิดว่าคงต้องต้องทำทั้งสองระดับนะครับ
อืม ฮะเอ๊ะแล้วแล้วในส่วนของเอ่อสมาชิกในองค์กรหรือหรือผู้คนในสังคมแบบนี้อาจารย์จะมีส่วนอย่างไรในการที่จะทำให้มันเกิดธรรมาภิบาลในองค์กรหรือธรรมาภิบาลในการบริหารบ้านเมืองตรงนี้ครับ
คือคือคิดว่าแต่ละหน่วยงานเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีระบบการกำกับดูแลของตัวเองนะครับ
ฮะ ฮะ
องค์การที่ก้าวหน้าหน่อยนะครับ
ครับ
เขาก็จะพัฒนาไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าเป็น Code of Ethics นะครับคือประมวลจริยธรรมนะว่าในเรื่องนี้ ถ้ามีเหตุการณ์มีสถานการณ์นะครับผู้บริหารและบุคลากรเนี่ยควรจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรนะครับ
ฮะ
แล้วก็แนวทางเหล่านี้เนี่ยก็จำเป็นต้องสร้างต้องพัฒนานะครับ อย่างในประเทศไทยของเราเนี่ย ถ้ามีการประเมินโดยองค์การความโปร่งใสนานาชาติเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะพบว่า คะแนนสิบเนี่ยเราก็ยังอยู่ในระดับสามกว่าๆนะครับ
อืมยังสอบตกอยู่
อันดับของเราเนี่ยก็ถดถดถอยลงไปนะครับ
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นผลจากการที่ต่างชาติเนี่ยเขาก็มาดูว่า ในการดำเนินงานของเราเนี่ยนะครับอย่างเช่น มีเจตจำนงที่เราจะ รณรงค์แก้ไขการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่างจริงจังหรือไม่นะครับ
ครับ
การแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ย เป็นไปโดยโดยสุจริตธรรมไหมมีการ
อืม
วิ่งเต้นซื้อขายตำแหน่งอะไรต่างๆหรือว่า
ฮะ
คนที่มาลงทุนเนี่ยนะครับ เขาจะต้องไปจ่ายอะไรนอกระบบอะไรไหมเนี่ยนะครับ
ฮะอืม
อันนี้ก็จะเป็นการประเมินดัชนีที่เราเรียกว่า ภาพลักษณ์หรือว่าการรับรู้เกี่ยวกับ
ครับ
การทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่ง
ครับ
ในหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย ก็จะมีอันดับ เรื่องของ เขาเรียกว่า ซี พี ไอ เนี่ยนะครับ Corruption Perception Index เนี่ยครับ
ฮะ
อยู่ในระดับที่ที่ดีเด่นก็จะเอื้อเกื้อหนุนให้
อืม อืม
ผู้ลงทุนเนี่ยเกิดความมั่นใจนะครับ มาร่วมในการที่จะ ลงทุนมาพัฒนากิจการนะครับ
ฮะ ครับ
อืม
เอ๊ะอาจารย์ครับแล้วแล้วถ้าให้อาจารย์ประเมินในฐานะที่ เป็นนักวิชาการด้วยแล้วก็อยู่กับคลุกคลีกับเรื่องธรรมาภิบาลนี่มาเนี่ยนะครับ
ครับ
สังคมไทยเราเนี่ยหนึ่งมีความเข้าใจเรื่องพวกนี้มากขึ้นมากน้อยแค่ไหนแล้วการปฏิบัติการเอาธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนซึ่งอาจารย์บอกแหมคะแนนเราไม่ค่อยดีเนี่ยนะครับ
อืม อืมต้อง
มัน
คือจะสร้างธรรมาภิบาลอะไรอย่างเงี้ยต้องเริ่มจากอะไรด้วย
เอ่อ อ่าแล้วมันหยั่งรากลึกไปในสังคมไทยเรามากน้อยแค่ไหนแล้วครับอาจารย์ไอ้คำคำนี้
ครับ
คือผมคิดว่าในในสังคมไทยนะครับก็มีความตื่นตัวเรื่องนี้มากขึ้นนะครับ
ฮะ
มี เรื่องของกำหนดเป็นวาระที่เราอยากจะไป พัฒนาส่งเสริมเรื่องของธรรมาภิบาลนะครับแล้วก็มีการขับเคลื่อนโดยหน่วยงานหลายๆหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะครับ
ครับ
ที่ออกมารณรงค์แต่ว่า รูปธรรมความชัดเจนในเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าเราเองก็คง ยังจะต้องพัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่า สภาพสังคมไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเรายังมีโครงสร้างความสัมพันธ์ที่เป็นแบบอุปถัมภ์นิยมนะครับ
ครับ
เรื่องของการดำเนินงานที่อาจจะมี
อืม
กลไกในการตรวจสอบที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ
ฮะ
เราจึงจำเป็นที่จะต้องพัฒนาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย เราต้องการ การสร้างกลไกในการตรวจสอบจากภาคประชาสังคม
อืม
จากภาคประชาชนสื่อเองก็มีบทบาทมากนะครับ
ครับ
ครับ
ที่จะที่จะมีส่วนในการที่จะผลักดัน เราเราสังเกตไหมครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยนะครับเราก็จะพบกรณีหลายๆเรื่องอย่างเช่น ปัญหาของการล้มละลายของ สหกรณ์ออมทรัพย์เนี่ยนะครับ
ครับ
เนี่ยมันก็โยงใยมาถึงเรื่องของ
อืม
ธรรมาภิบาลการตัดสินใจนะครับ
ฮะ
ที่มีเรื่องของผลประโยชน์อะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
หรือแม้แต่บริษัทชั้นนำอย่างกรณีของ รถยนต์ค่ายโฟล์กเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่พยายามจะ เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับ พัฒนายนตกรรมนวัตกรรม แต่ว่าสุดท้ายที่มีการตรวจสอบพบว่า
อืม
มีการไปติดตั้งซอฟต์แวร์
ฮะ
นั้นที่จะทำให้อ่านค่า
ความร้อนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ความค่าไอเสียจากรถยนต์นะครับที่มันต่ำกว่าที่เป็นจริงเลยเนี่ยนะครับเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยก็ก็กลายเป็นความเสียหายอย่างมากเลยแต่ภาพลักษณ์ชื่อเสียงกระทบอย่างมากเลยนะครับ
อ่า อ่าอ่า ครับ อืม อืม ฮะ
แล้วก็รัฐบาลก็ สั่งให้ดำเนินการต้องเรียกคืนนะครับแล้วก็มีการ สูญเสียในเรื่องของ
ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรจำนวนมากนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เห็นชัดว่า เรื่องของธรรมาภิบาลเนี่ยนะครับมันเป็นประเด็นที่ ได้รับความสนใจในในบริบทของสากลนะครับ
ฮะ
แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะพัฒนา ผมเองในในในบทบาทของวิชาการเนี่ยก็คิดว่า อยากจะมีส่วนที่จะ พัฒนาในส่วนนี้นะครับ
ครับ
เราสนใจที่จะเตรียมแผนงานโครงการ ที่จะไปทำเรื่องคู่มือธรรมาภิบาลนะครับ
อืมครับ
แล้วก็ประมวลในเรื่องของจริยธรรมสำหรับผู้บริหารภาครัฐนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีส่วนช่วยก็คือ จะมีโครงการจัดทำเรื่องการประเมินจัดอันดับ หน่วยงานที่ให้บริการประชาชนนะครับ
ฮะ
ที่เราจะทำในเชิงสร้างสรรค์ที่คิดว่าจะทำอย่างไรที่จะให้ประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม
ครับ
ในการติดตามในการประเมินนะเพื่อจะดูว่ามีจุดใดบ้างที่อาจจะยังเป็นจุดที่ต้องปรับปรุงพัฒนานะครับแล้วก็ทำเป็นเหมือนกับจัดอันดับหน่วยงานนะครับ
ครับ อืมฮะ
อย่างเช่นเช่นยกตัวอย่างนะหน่วยงานที่ที่จะเกี่ยวข้องอย่างเช่นสำนักงานเขตอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ห้าสิบเขตเนี่ย นะก็ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับ
ครับ ครับ
หรือว่า สถานีตำรวจนะนครบาลเก้าสิบแห่งเนี่ย
ครับ
นะก็เป็นประเด็นที่จะ เพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยนะครับมีส่วนช่วยกันนะครับผม ผมจะมองในแง่ดีว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนะเรื่องของบุคลากรเนี่ยนะครับ ก็คงอยากจะเห็นหน่วยงานของตัวเองเนี่ยนะครับ
ฮะ
เป็นหน่วยงานที่ดำเนินไปตามหลักธรรมาภิบาลนะครับ
ครับ ครับผมอ่าแล้วครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณ
ครับ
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 ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรไพโรจน์ ภัทรนรากุลนะครับคณบดีคณะรัฐประศาสนศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้านะครับ
สนามข่าวหนึ่งศูนย์หนึ่ง